เสียบไป แล้วก็ชักออกมา ชักออกมา เออ งั้นแหละ เออ ทำงี้ไปเรื่อยๆ เลย ชักออกมา เออ ต้องรีบ ค่อยๆ ขึ้น แล้วก็ชักออกมา เออ ชักออกมา เออ เสียบไป ชักออกมา เออ ชักออกมา เออ เออ ใจเย็น เออ ชักออกมา เออ นั่นแหละ ชักออกมา เออ ชักออกมา เออ นั่นแหละ เออ เสียบไป เสียบไป เออ แน่นๆ ให้ดี ขึ้นอีก จับให้มั่น ให้มั่นคง ชักออกมา เออ รู้แล้วนะ เออ ออกมา เออ เออ ฮะ ขึ้นไปอีกนิด อีก เอาแค่นั้นก็ได้ เออ อันนี้นึง เอารูนั้นก็ได้ แค่นั้นแหละ รูนักโลแค่นั้นแหละ แล้วขาซ้ายมึงอะ ให้มันขนานกันนะ เสียบให้แน่น เอ้ย จะหลุดไหมน่ะ
มันอันนี้ มันอันนี้ ไม่แน่แล้ว
ไม่แน่นแล้ว ต้องทำไง เอาเหล็กข้างหลังไง เพื่ออะไร
มันอีกเส้นหนึ่ง ไอ้เส้นที่หลุดอะ มันมีสองเส้น
เออ แค่นั้นแหละ
มึงเอาสายขึ้นไปข้างบนนะ อ้ำ มันมีรูอีกว่า ดูดิ เออ ต่อตรงนั้นต่ำหน่อย ไอ้ข้างไหนที่มันมาสองเส้นนะ ข้างซ้ายปะ
ซ้าย
เออเนี่ย
ข้างขวามึงวันแน่นยัง
โอ้โห แน่นเปี้ยมึงดูดิเนี่ยตั้งแต่ขึ้นยังไม่เห็นอันนี้เลย มีคนอยากมัดเองก็แล้วแต่
เออ ขาขวา เหล็กขวามึงก็เสียบไว้
เปลี่ยนไม่ได้ดิ
เดี๋ยวไม่แค่นั้นแหละ เอาไม่ได้ เออเอ็นตัวมา ขาขวามึงอะแบบอย่างเงี้ย
เปลี่ยนไม่ได้หรอ
ทำไงเนี่ย
ไม่ต้องนี้ไม่เอ็นไม่ได้ปะ
มึงเอ็นได้ไหมล่ะ เออนับเลย
เหล็กหลุดไงน่ะ หลุดแล้วเนี่ย
มันหลวมแล้ว
แย่ไม่ได้แล้ว ปล่อย เฮ้ยมึงเอาเสียบเข้าตรงนั้นดิเสียบก่อนแล้วก็ดึงให้มันมีแรงอ่ะเออเสียบเข้ารู้เลย
เดี๋ยวเข้ารูไปเลย
มึงยกขาขึ้นมาได้ปะแล้วก็มือเนี่ยเพราะ safety มันอันนี้แล้วอ่ะ ถอดถุงมือเลยมันไม่ถนัดหรอก เออแล้วก็ให้มันมีแรงก่อนให้มันมีแรงแล้วค่อยพันข้างบน เออนั่นแหละ พอแล้ว อ่ะ
แล้วขาซ้ายมันอ่ะ เออให้มันขนานกันอ่ะ
เออให้มันขนานกันนะเพื่อน
ให้มันรูเดียวกันขนานกันอ่ะ
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
เออขาซ้ายมึงขึ้นไปอีก
ข้างไอ้ข้าง
เออ
เออพอแล้วก็อ้าแขน
ใส่ได้ให้ดี ใส่เป็นรูให้ดีใส่ให้เข้าไปรูให้ดี
ยอมก็หลุดไอ้สัสฮะ
อ้าว
ไหน
หลุด
เห็นเลยอ้ำ
เอ็นเลยเอ็นเลย
แล้วมึงมัดเองได้ปะมึงถอดถุงมือแล้วมึงเอามัดข้างบนเลยอ่ะเอ็นอย่างนั้นแล้วก็มัดอ่ะ
หลุดแล้วอัง
อ้าว เชือกขาด
อ่ะนับนับนับ เออ ถอดเหล็กอ่ะอันนี้มาก่อน
มัดดิอ้ำมึงอยู่ข้างบนแล้วมึงมัดเลย
กูไม่รู้จะช่วยไงวะ
ถอดถุงมือ
เอาเหล็กออกมา ใจเย็น
ถอดถุงมือก่อนดิมันมัดนั่งย่อได้
เออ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 
กูบอกให้ถอดถุงมือ มันก็ลงได้ไหมเนี่ย
ฮะ หลุดไปเลยก็ เฮียทำไงวะเนี่ย กูไปช่วยมึงไม่ได้ดิ